สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วกับแฝดน้องพากิน too M Channel M Channel กินแซ่บกินนัวครัวอีสานเท่านาะจ้าเนาะมื้อนี้แฝดน้องมี หยังมาสู่พี่น้องกินคือเก่าเนาะจ้าเนาะ พี่มื้อนี้มีหมกปลาสวายเนาะจ้าเนาะตัวใหญ่ๆเนื้อมันสิมันๆมันหลายๆหนังมันสิเด้งๆแซ่บจ้ามื้อนี้ เสด็จแม่อ่อมมาให้แต่เช้าๆเลยกับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบย่านลูกจอย เพิ่นว่าเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยหนึ่งใหม่ๆกับอ่อม เข้ากันเนาะกินเลยนะจ้าเนาะมากินน้ำแฝดน้องมื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างคือว่า ยืมคำ บ่าวเฒ่ามาใส่ <laughs> ผักมื้อนี้บ่มีเนาะจ้าเพราะว่าอ่อมใส่ไปแล้วเนาะ กับเนื้อปลา ข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮาอืม มาจ้าคำแรก จวดไปนำกัน หมกปลาคำใหญ่ๆ อื้อหือ รู้สึกค่ะ ฮะ ข้าวฮ้อนๆกับหมกปลา อ่อม จักอ่อมจักหมกจ้ะมา อืม คำใหญ่ๆกับแฝดน้อง แซ่บอีหลีจ้ะ เบิ่งเนื้อปลามัน มันมัน พู้นน่ะ ชิ้นนี้หน้าท้องมัน เด้งๆเลยจ้ะ ขออนุญาต กัดหน่อยจ้ะเนาะ อื้อหือ อื้อหือ จำน้ำ แซ่บๆยามเช้านำกัน อื้อหือผัก เพิ่นอ่อมใส่ ต้นหอม ใบ สะระแหน่โอ้ยสะระแหน่ว่าซั่นว่า ผักอีตู่ หอมๆใส่นำกัน ลูกโดดอืม มันจะคำใหญ่ๆ แซ่บอีหลี มีแจ่วบองนำจ้ะ อืม ข้าวเหนียวแจ่วบองอืมคุย อืม แซ่บจ้ะ เจ้าบอกแซ่บ อืม อากาศหนาวหนาว มื้อนี้หนาวคักจ้ะ ขอนแก่นเช้านี้สิบสามองศา หนาวหนาว เขาฮ้อนๆ กับหมกป่าเล่าๆอืมตอนนี้ ดูชิ้นนี้ค่ะ อืม เจ้าบอกกับคุยได้เลยเลย อืม มีไงจวดๆ แต่น้องเลือกเอาแต่สินมันๆเลย มื้อนี้ขาดมะระขี้นกของแซ่บ หาไสก็บ่ได้หายากแล้ว เสียงรถก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่แล้วจ้ะขอโทษหลายๆ บ้านอยู่ติดทางไปจั่งซี้ล่ะ คันรบกวนก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ อืมคุย อืม เนื้อปลาเน้นๆ อืม ใส่ตะไคร้หลาย <coughs> มันเลยมันจังหอมจ้ะ แน่มากกับชีวิตแต่ตะไคร้นะ <laughs> แกบอกมันก็แซ่บๆ อืม อืมกลางหลายจ้ะ แต่ปลาซุปนี้มันกลางไงบ่ต้องย่านติดคอเลย ชิ้นนี้เด้งๆว่ะ หนาว แซ่บ ปลาเขากินผู้เดียวสิหมดกล่อง แก้วมันแซ่บไปดีนะจ๊ะ คันผู้ใดอยากรู้ว่าแก้ว ยี่ห้ออีหยังคอมเมนต์มาแล้วจ้ะ เดี๋ยว แฟนน้องสิไปตอบในแชท ในใต้คอมเมนต์ แฟนน้องอยากเห็นคอมเมนต์ ดีบ่ดีจังใดติชมมาได้เนาะจ้าเนาะสิได้นำไปปรับปรุง หาสิได้เฮ็ดให้ดีที่สุด เพราะว่าแฝดน้องตั้งใจเฮ็ด อีหลี อืมบักพริกลูกโดดจ้ะ อืม อืม ทั้งแซ่บทั้งหนาว มา อีกจะคำ แซ่บจ้ามื้อนี้แซ่บอีหลีอื้ออาหารเช้า อ่อมปลานี่เป็นเมนูที่ แนะนำเลยอ่อมปลาข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำแจ่วบอง แซ่บคักแซ่บหลายจ้ามื้อนี้สำหรับมื้อนี้แฝดน้องก็ขอลาไปก่อนเนาะอิ่มคักอิ่มแน่คือเก่า กินบ่ไหวแล้ว จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แฝดน้องนะคะจะได้ไม่พลาดการรับชม ของแซ่บๆนัวๆที่แฝดน้องนำมาสู่พี่สู่น้องกินสู่พี่สู่น้องเมืองคือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆเนาะจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง too M channal ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย